สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ซื้อลูกปลานำเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ ซื้อลูกปลา ลูกปลาตะเพียน ปลานิล ปลาตะเพียนทองนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไปปล่อยท่งนา ปล่อยใส่นาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปปล่อยใส่นาเลย เดี๋ยวพาพี่น้องไป เอาลงเพิ่นวงเสาเส้นเอาครับพี่น้อง ไปกันครับ มาครับพี่น้องครับ มาฮอดหม่องเอาปลาปล่อยแล้วนะครับเนาะ หม่องปล่อยปลาแล้ว อากาศก็ได้พอดีนะครับ บรรยากาศเป็นครึมๆ เนาะครับ เป็นครึมๆ คือเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องบ่ เป็นครึมๆ ปลาก็บางอันก็เอาเสียดออกบ่ละ ปลาปล่อยลงหม่องเดียวเลยนะครับ นี่ 25 ถุงนี่
ได้อยู่
เดี๋ยวลงหม่องเดียวเลยนะครับ นะครับ มาเบิ่งกัน 25 ถุงนะครับ ก็มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทอง แล้วก็ปลานิล เดี๋ยวลงไฮ่นาไฮ่นี่ละ แล้วก็จังสิพอฤดูน้ำมันเบิดนะครับ เดือนตุลา ประมาณเดือนตุลา เดือนนั้นนี่แหละ ก่อนเกี่ยวข้าวเนาะนะครับ ไปปลายเดือน ปลายเดือนกันยาน้ำจะเคลื่อนลงไปอยู่สา สาผมอยู่ลุ่มนี่แหละ หนองสาอยู่ลุ่ม ถ้าสิปล่อยลงหนองสาโลดกะย่านปลาค่อใหญ่กินมันนะครับ เพราะว่าในหนองสามีปลาค่อ ลองเบิ่งครับ ปีแรกผมลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลจั่งใด น้ำก็บ่มีนะ เปิดโซลาร์เซลล์ใส่ตลอดนะครับ ฝนตกซุมื้อ แต่ว่าเป็นฝนพอยิบๆ เนี่ยเนาะครับ บ่คือทางอื่นเพิ่น บ่คือทางแถวอีสานตอนบนเพิ่นนี่ฝนดีแฮงนะครับ เบิ่งในข่าว เบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นแจ้งมาเนาะ เบิ่งคลิปเรียวคลิปหยังเพิ่นน่ะ ทางอุบล ทางอำเภอศรีเชียงใหม่ของผมอยู่นี่ บ่เป็นเรื่องครับ ฝนตกพอแล้ว ตกพอแล้วซื่อๆ แจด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 ไปแล้วก็ แจดแจดไปก็กลายไป รถก็มารอขายแล้วครับ เซ็นเอาพี่น้อง <laughs> เซ็นเอา ลูกหลานมายามปีใหม่เนาะนะครับ ช่วงปีใหม่ก็พอได้ว่ามีปูมีปลาไว้ต้อนรับลูกหลานยามเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเอาลงมาพักให้มันได้อันนี้ก่อนครับ หน้าไฮ่นี่ก็ ไร่กว่านะครับไร่2 งานกว่า นะครับ1 ไร่ 1 ไร่2 งานเกือบ3 งานพุ่นละ ครับ ปีแรกนะครับนี่ลองเบิ่ง เอาปลา อันนี้มาลองเบิ่งนะครับปีแรก ว่ามันจะเป็นอย่างไร รถเพิ่นมาส่งรถเพิ่นมารอขายครับหมูเสานี่ เพิ่นประชาสัมพันธ์ ลูกปลาพันปลาเด้อเพิ่นว่าเนาะครับหมูเสา เออ ฮะ ลองเบิ่งแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ เออ เขากัน กำลังเขาจะหว่านปุ๋ย นะครับ เด้อ ออกจากถุงไปแล้วใหญ่เด้อลูกเด้อให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัย หอด อีก2-3 เดือนให้เจ้าโตบักใหญ่ เอา ครับ พอชนะเขาแล้วครับพี่น้อง ไป รักษาตัวเองเด้อลูกเด้อ ใหญ่ๆครับ ไปแล้ว1 ถุง ครับ ตัวนี้ปลานิ่นครับอันนี้ ปลานิ่นก็มี เอาใส่กันเลยนะครับแบบร่วมมิตรเลยแหละ เออ มันว่ามันตายน้ำหรือเปล่า <laughs> น้ำบัวหลายครับน้ำให้หน้าให้นี่ก็ได้ปุ้งใส่โซลาร์เซลล์ปั้นอยู่ตลอดนะครับนี่ อยากกระหาวมีน้ำปั้นนี่ ที่ราบสูงนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ มันเป็นที่ราบสูงไกลๆภูเขานะครับเนาะ ไกลภูเขา แต่ว่า สายโค้งติดโค้งออกไปเนี่ยฝนมันดีนะครับอันนี้ฝนตกดีเท่านั้น นะครับฝนมันตกดีแต่ว่า ทางโค้งออกมาน้อยจะน้อยนี่ บ่มีฝน ผมก็ เกินแปลกอยู่ นะครับโอ้ใหญ่เด้อลูกเด้อ ซึ่งปลานิ่นปลาตะเพียนทอง เนี่ย ปล่อยตามธรรมชาติอย่างนี้เลยครับเป็นจะได้กะว่าบ่เป็นล่ะลงทุน ไป 2,000 พี่น้อง นะ มันปลากินพืชเนาะครับเนาะ ปลากินพืชนี่มันก็ต้องเอาลงใส่นาข้าวจั่งซี้ละนะครับ แล้วผมก็จะเอาผ้าแยงมากั้นฝั่งนี้นะครับ เอาผ้าแยงมากั้นเบิด บ่ให้น้ำล้นออกไปพี้นะครับ น้ำมันสิล้นอยู่ในกรอบผ้าแยง อีกถุงนี่ปลานิล ปลานิลก็หลายถุงอยู่เลยครับ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาได้กินอย่างคน ตัวน้อยตัวใหญ่นั่นแหละ เพิ่นเอามาขายให้ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น โอเคครับผม พี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ